ฝั่งไทยเราเตรียมพร้อมเต็มที่กำลังใจยังดีขนาดเจ็บแกยังบอกพี่จ่าบอกเดี๋ยวเสร็จปั๊บเปลี่ยนชุดไปแนวหน้าได้เลยฝั่งเขมรเขาก็โพสต์เอาไว้แบบนี้สมวันพนาเป็นทหารนะฮะแต่เขาบอกว่าเป็นปรมาจารย์ขมังเวทแห่งเสียมราชคุณผู้ชมดู
ចាធំចាធំស្រុកខ្មែរ
អាចារ្យធំសៀមរាបណាអាចារ្យធំនៅសម្បមុខ
បាទ <laughs> ម៉ែចាធំសៀមរាបណា
អាចារ្យធំសៀមរាបគាត់គាត់លក់អាហ្នឹងដែរអាចារ្យធំក៏លក់អាហ្នឹងដែរតែអាចារ្យធំនេះអាចារ្យធំពាក់មកមកតហ្មង
គ្រូធំគ្រូតូចនៅនេះទាំងអស់ណាបងប្អូនអើយរបស់ពិតមិនរបស់ក្លែងក្លាយទេ បាទ
សូត្រមួ នក្រែគ្រាន់តែសូត្រនៅនោះខ្ញុំនឹងព្រឺរោម
<laughs>
លើគឺព្រឺរោម
นี่ฮะปรมาจารย์จอมขมังเวทจากเสียมราชถูกส่งมาประจำการที่จังหวัดพระวิหาร ที่ต้องส่งสมวันพนามาคือ เขามีฝีมือในการใช้จรวด อาร์ พี จี ยิง F-16 ดูนะฮะ
โอ้
แล้วเขาบอกว่า นี่นี่นี่
เออ
ล่วงไปกี่ลำรู้ไหมกวางต้น
ค่ะ
กี่ลำครับ
สอยของเราล่วงไปหกลำในเวลาสองนาที
แต่เราไม่ได้มีรายงานข่าวนี้ออกมาเลย
โอ้โห อันนี้เป็นยอดมนุษย์หรือเปล่า
คือ คือแกอาจจะนั่งสมาธิแล้วจินตนาการเป็นแบบนั้นได้
อืม
คือด้วยด้วยฌานของแกไงแกอาจจะบรรลุแล้วเออ
ชานแกสูงส่งใช่ไหม
โอ้ดูท่าเล็ง
ว่าโอ้ พอส่งฌานออกไปปั๊บยิง อาร์ พี จี ปุ๊บ F-16 เราล่วงหกลำในสองนาทีคือ นั่นแหละฮะประมาณนี้คงไม่ลงรายละเอียดมากนะแต่เขาบอกว่าตอนนี้สมวันพนาถูกส่งไปแถวพระวิหารก็ฝากพี่ๆทหารที่อยู่สมรภูมิแนวรบแถวกันทรลักษ์หน่อยเผื่อเจอพี่เขาขณะเดียวกัน นอกจากสมวันพนาแล้วเอาขอดูตัวตึงอีกสักคน เมียดรัตนะเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ชาวเขมร